เฮาแบกความฝันออกจากบ้าน แล้วเฮาก็แบกมันกลับมาบ้าน เฮาแบกความหวัง ความฝันต่างๆนานาออกเดินทางห่างบ้าน เป้าหมายแต่ละคนสูงต่ำบ่ส่ำกัน แต่ที่เห็นส่วนใหญ่คือหวังว่าครอบครัวสิอยู่ดีสุขสบาย มีเงินมีทองเลี้ยงดูพ่อแม่ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากจน บ่อยากให้คนในครอบครัวลำบากกว่าเก่า อย่างน้อยต้องแบ่งภาระค่าใช้จ่ายให้ลดน้อยลง ผมเชื่อว่าหลายคนหวังคล้ายๆกัน พอออกไปเผชิญโลกต่างถิ่น ผ่านปีผ่านเดือนผ่านยุคสมัย เฮามารู้ตัวอีกเทื่อ คือบ่ได้แบกแค่ความฝันความหวังออกมาอย่างเดียว แต่เฮาแบกเอาความรู้สึกความผูกพัน ความเก่าคราวหลังออกมาจากบ้านนำ มื้อใดที่เฮาเมื่อยเฮาท้อ เฮามักสิคิดฮอดความเก่าคราวหลัง คิดฮอดสมัยเจ้าของยังถูกพ่อแม่เลี้ยงดู โดยเฉพาะความสุขในวัยเด็กที่แสนวิเศษ เฮามีความสุขกับการได้คิดฮอด และเฮาก็มีความทุกข์ไปพร้อมกัน ความฝันที่แบกออกจากบ้านของแต่ละคนมันบ่คือกัน มันยากง่ายแตกต่างกัน สุขทุกข์ตามต้นทุนชีวิต ระยะทางของความฝันมันบ่มีจุดสิ้นสุด ยิ่งเดินต่อ ยิ่งฝันไกล ยิ่งฝันสูง ยิ่งต่ออายุการห่างบ้านของเฮาไปเรื่อยๆ
ชีวิตบ่แม่นทางตรงแต่เป็นทางแยก ทางแยกที่เฮาต้องเลือกไปซ้ายหรือไปขวา บางเทื่อก็สมหวัง บางเทื่อก็ผิดหวังเป็นธรรมดาหั้นละ ความสำคัญของชีวิตก็เลยบ่แม่นเฮ็ดจั่งใดให้ได้ตามความวาดหวัง แต่เป็นเฮ็ดจั่งใดยามเฮาผิดหวัง เพราะว่าทางแยกที่เฮาต้องเลือกในมื้อนั้นบ่แม่นซ้ายหรือขวา แต่เป็นขึ้นกับลง จื่อไว้เด้อ เฮาแก้ไขอดีตบ่ได้ แต่เฮาเปลี่ยนแปลงอนาคตเจ้าของได้ แค่หัดยอมรับในสิ่งที่เจ้าของเป็น ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น แล้วเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุด มันสิผิดหวังหรือสมหวังก็ต้องรับมันให้ได้ ง่ายเกินไปเขาบ่เอิ้นว่าชีวิต ความพ่ายแพ้บ่แม่นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของคนที่อยากชนะ บางเทื่อล้มแล้วลุก บางคนล้มแล้วเลิก ถ้าเฮามัวแต่โทษโชคชะตา เฮาสิจมอยู่กับมันตลอดไป แต่ถ้าเฮาเรียนรู้จากความผิดพลาด ความพ่ายแพ้ มันสิกลายเป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตเฮา กฎของเวลามันย้อนกลับบ่ได้ ต่อให้เฮาอยากกลับไปจุดที่มีความสุขอีกเทื่อมันก็เฮ็ดบ่ได้ อยากกลับไปแก้ไขสิ่งที่เฮาเฮ็ดผิดพลาดก็เฮ็ดบ่ได้ แต่กฎของชีวิตคือเฮาต้องก้าวต่อไป บ่ว่าเรื่องที่พ้อสิดีหรือร้ายจั่งใดก็ตาม แต่เชื่อโลดโลกใบนี้มีสองด้านเสมอ มื้อนี้เฮาอาจพ้อเรื่องที่โหดร้าย แต่อีกด้านสิเฮ็ดให้เฮามีความสุขเสมอนั่นละ แค่ท่ามันแหน่ แล้วก็เฮ็ดซุมื้อนี้ให้มีความสุขก็พอ เขาสิอวดรวยอวดมีก็ซ่างเขา สิทธิ์ของเขา เงินของเขา ทองของเขา บ้านของเขา รถของเขา มื้อใดที่เฮาอิจฉานั่นคือทุกข์ของเฮา บ่แม่นทุกข์ของเขา สุดท้ายแล้วรวยล้นฟ้าปานใดก็แล่นหาความสุขคือกันซุคน ต่อให้เป็นสุขราคาแพงหรือสุขราคาถูก มันก็เป็นความสุขคือกัน ความสุขบ่ได้เกิดอยู่กับคนอื่น มันเกิดอยู่ในใจเฮา สุขที่มันบ่เคยส่ำกัน มักกันคนละอย่าง ต่างกันคนละแบบ คนรวยสุขกับการใช้เงินตามทางของเขา คนจนสุขที่ตามต้นทุน ต่อให้ยากดีมีจนก็สุขได้คือกัน เงินมันแยกชนชั้นฐานะทางสังคมได้อยู่ แต่มันบ่สามารถซื้อความสุขได้ซุเรื่องดอก บ่เจ็บบ่ป่วยพอมีพอกินสุขตามวิถีก็ดีปานใดแล้ว พอเฮาใหญ่ขึ้นจั่งรู้ดีว่า เวลาสำคัญกว่าเงินทอง เงินทองถ้าบ่ขี้คร้านมันก็พอหาได้ แต่เวลามีเงินหลายปานใดก็ซื้อให้มันกลับมาใหม่บ่ได้ บ่มีอิหยังสำคัญส่ำครอบครัว ตอนล้มเหลว ตอนผิดหวัง ตอนเจ็บป่วย ก็มีแต่ครอบครัวที่อยู่นำ บ่อินกับความสำเร็จใหญ่โต แต่อินกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในปัจจุบัน บ่คาดหวัง บ่ตั้งเป้าหมายหลายเกินไป เพราะรู้แล้วว่ายามล้มมันเจ็บปานใด หันมาเบิ่งแยงเจ้าของหลายขึ้น เพราะรู้ดีว่าบ่มีอิหยังดูแลเฮาดีเท่าเฮาดูแลเจ้าของดอก บ่มียาชนิดใดรักษาเฮาได้ดีเท่ากำลังใจจากเฮาเอง การใช้จ่ายก็เปลี่ยนไป ใช้แค่ที่จำเป็น เพราะบ่รู้ว่าเศรษฐกิจสิดีหรือย่ำแย่ การมีสำรองไว้นั่นดีที่สุด การเข้าสังคมเริ่มน้อยลง เพราะเริ่มอิ่มโตกับชื่อเสียง ขออยู่ในมุมสงบสงบแบบธรรมดาธรรมดาของเฮาก็พอ
นี่แหละครับผมบอกเสมอว่าความสุขบางเทื่อมันก็บ่ได้มาในรูปแบบของความร่ำรวยหรูหราราคาแพง ความสุขมันอาจจะมาในรูปแบบของความธรรมดาธรรมดาบ้านบ้าน อยู่กับทุ่งกับท่ากับไร่กับนาเราก็มีความสุขได้ ถ้าใจเรามีความสุข
มีหอยแครงไหมครับ หอยแครง หอยแครง อ๋อ มีหอยแครง หอยแครง หอยแครงโล
อะไรดีจ๊ะ
เอาหอยแครงครับผม
กี่โลคะ
โลหนึ่งครับ
สองร้อยห้าสิบ
อืม อืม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 
อะไรอีกไหมคะ
อืม อืม ปลาหมึก เอาตัวหนึ่งได้ไหม
ได้
ตัวใหญ่
ตัวนี้นะคะ
ครับ
เก้าขีดนะคะ
ครับ
ขีดเลยนะ